เปิดดวงลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนสิงหาคมนี้ เป็นเดือนที่หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองอุดมสมบูรณ์พูนสุข ระวังเลขบ้านเลขรถออกพารวย สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านเลยนะครับได้เวลาแล้วครับมาฟังคำพยากรณ์ล่วงหน้าเดือนสิงหาคมครับเดือนนี้นี่จะร่ำจะรวยมากเลยนะครับมาฟังกันเยอะๆได้เลยนะครับตรงนี้อาจารย์ก็จะดูให้ครบทั้งห้าเรื่องนี้แบบละเอียดไปวางแผนในการดำเนินชีวิตได้เลยนะครับ และอาจารย์มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คนแล้วครับใครมีสินค้าดีอยากเพิ่มยอดขายเพิ่มกำไรมาลงโฆษณาตรงนี้กับอาจารย์เกตเทวาแอดไลน์ตรงนี้มาได้เลยนะครับ มาเริ่มที่การเงินกันก่อนเลยครับ ชาวกรกฎเนี่ยบอกเลยนะช่วงกรกฎาคมสิงหาคมเนี่ย จะเป็นช่วงที่ร่ำรวยที่สุดของปีนี้ครับ บอกกันเต็มๆอย่างช่วงที่ฟังอยู่เนี่ยดาวการเงินก็ทับตัวครับคือดาวอาทิตย์ ได้ตำแหน่งมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบันฟันฉงเฉงอ่ะก็โลดโผนหน่อยเหนื่อยหน่อยนะครับแต่วันที่สิบเจ็ดสิงหาคมไปแล้วบวกไปอีกหนึ่งเดือนถึงนู่นเลยครับกลางเดือนกันยายนครับ ดาวอาทิตย์จะโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีที่แปลว่ามั่นคงเฮงปังร่ำรวยครับถึงได้บอกไงว่าหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองอุดมสมบูรณ์พูนสุขโอ้โหเห็นไหมการเงินอยู่ในช่วงจังหวะที่ดีมากเพราะฉะนั้นเมื่อรู้ว่าเงินดีก็ต้องรีบลงมือทำวางแผนขยับขยายตั้งใจทุ่มเทสุดกำลัง การเงินจะได้จากตัวเราเองผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ได้มาจากการงานดาวอังคารยังอยู่ในเรือนลาภะได้ราชาโชคโอ้โหเรียกว่าได้มาจากหลากหลายช่องทาง รวมไปถึงดาวพุธอีกดาวแห่งการสื่อสารเจรจาปากพารวยก็ทับตัวเราอยู่อีกมีแต่ได้กับได้เห็นไหมครับนี่ยังรวมไปถึงดาวศุกร์อีกนะครับที่จะโคจรเข้าเรือนการเงินตั้งแต่วันที่สองสิงหาคมก็มีเหตุให้ได้เงินได้ทองจากบ้านรถที่ดินหรือการเสี่ยงโชคโอ้โหเรียกว่ารับเต็มเต็มเนื้อเนื้อเน้นเน้นนี่บอกเลยนะครับชาวกรกฎเดือนสิงหาคมนะจะร่ำรวยมากเป็นพิเศษ แต่ จะมากจะน้อย นะครับขึ้นอยู่กับดาวอาทิตย์ตอนเกิดด้วยนะครับ ตอนนี้ที่ผมทายเนี่ยเป็นดาวจรจรมาดีแหละแต่จะได้มากได้น้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับดาวอาทิตย์ตอนเกิดของท่านด้วย ถ้าดาวอาทิตย์ตอนเกิดเป็นเกษตราธิบดีเป็นราชาโชคเป็นอุดโอ้โหยิ่งได้เยอะหรือเป็นเดชเป็นสีเป็นมนตรีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากรู้จริงๆจังๆเนี่ยต้องมาเจาะลึกกันนะอาจารย์เกตก็ยินดีครับให้เจาะลึกกันเลยนะก็แอดไลน์ แอดไซเกตเทวาหกห้ามาดูกันได้แบบละเอียดนะแต่ภาพรวมอ่ะถือว่าดีแล้วนะ ถ้าทุกท่านขยันตั้งใจแต่งกายแต่งตัวดีให้สะอาดดูสดใสดูมีออร่าทำอะไรให้มันดู brightness ไว้ก่อนนะเพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวการเงินเนี่ยยิ่งสว่างยิ่งได้เงินเนี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นบอกเลยครับ การเงินครึ่งเดือนแรกอันได้เยอะนะแต่เหนื่อยหน่อยครึ่งเดือนหลังจะมาง่ายและมาเยอะนะครับรีบลุยรีบลงมือทำครับจะประสบความสำเร็จจะรวยมากเรียกว่าหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองอุดมสมบูรณ์พูนสุขครับบอกเลยได้ดาวอาทิตย์อยู่ร่วมกับดาวศุกร์นะได้คู่สมพลเนี่ยคู่สมพลก็แปลว่าพลังพลังก็แปลว่าลงมือทำลงมือทำแล้วจะได้เงินและได้มากไหมได้มากครับเพราะได้คู่สมพลเนี่ยปีนี้ไม่เหมือนปีที่ผ่านมามีดาวอาทิตย์ลอยอยู่ดวงเดียวอย่างเงี้ยก็ได้อยู่นิดหน่อยแต่ปีนี้โอ้โหอาทิตย์ลอยร่วมดาวศุกร์ครับโอ้โหเรียกว่ามาเยอะและมามากจัดหนักจัดเต็มเพราะนั้นการเงินยินดีด้วยครับชาวกรกฎฟังแล้วไปลงมือทำนะครับไม่ใช่ฟังแล้วก็นอนรอก็อดครับที่ให้ฟังก็คือฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนไงครับนะจะขยับขยายอะไรเต็มที่ไปเลยนะครับ ยินดีด้วยบางคนทำผ่านออนไลน์ก็ออนไลน์ก็จะมาเยอะบางคนผ่านออฟไลน์ผ่านระบบอะไรต่างๆหรือใครทำงานราชการงานประจำก็ไปติดต่อคนเยอะๆหรือตั้งใจทำงานเนี่ยผลงานจะเป็นเครื่องพิสูจน์เรานะอ่ะนี่การเงินผ่านเลยดีมากให้เต็มสิบเลยนะครับส่วนโชคลาภอ่ะก็ดาวศุกร์อีกนั่นแหละดาวศุกร์ตอนที่ฟังอยู่นี่ก็ทับตัวเราอยู่ครับได้ราชาโชคโอ้โหก็ดีงามแต่สองสิงหาไปแล้วก็ต้นเดือนเลยนะก็ไปลอยในเรือนการเงินอีกโอ้โหโชคลาภก็จะบังเกิดอย่างที่บอกแหละมากน้อยขึ้นอยู่กับดาวศุกร์ในพื้นดวงเกิดอีกทีนึงอ่ะแต่ภาพรวมจรมาดีก็มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภและให้ระวังเลยนะดาวศุกร์นี่เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุพันธุกระดุมพระแปลว่าเลขบ้านเลขรถมีเกณฑ์ออกครับเออเพราะนั้นใครมีบ้านรถนะเลือกเลยสมมติมีรถสองคันคันที่ ปิกอัพคันหนึ่งเก๋งคันหนึ่ง ถ้าดาวศุกร์นี่คือต้องต้องเก๋งครับบอกเลยหรือมีบ้านสองหลังก็มีสองเลขถูกไหมบ้านหลังไหนที่มันดูใหม่ดูสะอาดดูดีอ่ะก็เล่นเลขนั้นได้เลยอ่านี่บอกกันละเอียดอย่างนี้เลยนะครับตรงนี้นะเพราะนั้นโชคลาภก็ดูโดดเด่นนะครับมีเกณฑ์ได้เงินได้ทองได้โชคได้ลาภ แล้วมาไวด้วยนะมาไม่นานด้วยมาสองสิงหายี่สิบเจ็ดสิงหาย้ายออกไปแล้วอ่ะเพราะนั้นจะทำอะไรต้องให้ไวให้เร็วนะจะเสี่ยงโชคเอ่ยหรือจะหยิบจับทำอะไรจะวางแผนลงมือทำธุรกิจการงานอะไรต่างๆทำไปเลยเพราะโชคลาภไม่ได้แปลว่าการเสี่ยงโชคยังหมายถึงทำอะไรแล้วมันเป็นเงินเป็นทองทำอะไรแล้วมีคนช่วยอันนี้ได้หมดเลยนะครับหรือใครทำเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ขายรถขายบ้านขายคอนโด มีบ้านให้เช่าโอ้โหใครทำอสังหานี่โดดเด่นมากเป็นพิเศษ รีบทำรีบลุยนะครับแต่ถ้าใครไม่ได้ทำไม่เป็นไรก็ถือว่าดาวโชคลาภมาลอยในเรือนการเงินเจอดาวอาทิตย์เป็นคู่มิตรก็ถือว่ายังดีอยู่นะขนาดดาวศุกร์ย้ายวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมไปแล้วเนี่ยดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเป็นนิดคือน้อยลงนะแต่ขอโทษครับดาวศุกร์เป็นสามอีกครับศุกร์สามนี้จะเจริญยิ่งยศนาได้ปทุมเกณฑ์เนื้อหอมฮอตใครเห็นใครก็รักเกิดณเมตตามหานิยมคนก็จะมาอุดหนุนสินค้าเราอีกโอ้ได้หมด โชคลาภเป็นดาวศุกร์ดาวศุกร์เป็นเกี่ยวกับอาหารของกินเสื้อผ้าความงามอ้าวใครทำสายนี้ก็รวยอีกเห็นไหมแล้วดาวพุธยังทับตัวเราอยู่ ยิ่งพูดยิ่งได้โชคได้ละแต่ตอนนี้เท่านั้นตอนนี้คือช่วงเวลาที่ฟังอยู่เนี่ยคือหลังวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมครับ ดาวพุธเดินถอยหลังพักองศาแสดงว่าการพูดการสื่อสารอะไรของเราไปเนี่ย มันจะได้ผลแต่ได้ผลครึ่งหนึ่งหรือต้องพูดหลายรอบช่วงนี้พูดเยอะๆหน่อยนะซ้ำๆย้ำๆสามรอบห้ารอบสิบรอบพูดไปเลยนะ จะต้องเป็นแบบนี้ไปถึงวันที่สิบเอ็ดสิงหาครับพอหลังวันที่สิบสองสิงหาเนี่ยพูดครั้งสองครั้งก็ได้ตังค์เลยอ่าเพราะดาวพุธเดินหน้าเต็มกำลังแล้วเห็นไหมสิบสองสิงหาดาวอาทิตย์ก็ทับตัววันที่สิบเจ็ดสิงหาดาวการเงินก็ อยู่ในเรือนที่ดีอ่าดาวศุกร์สิบสองสิงหาก็ยังอยู่ในเรือนการเงินเห็นไหมก็แค่สิบสองสิงหาวันแม่ไปแล้วมีแต่สิ่งดีๆครับพูดจาเจรจาพารวยหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง นะเห็นไหมมันมันดูมันโดดเด่นนะเพราะฉะนั้น นี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดของชาวกรกฎนะสังเกตดิครับมีดาวสองดวง คู่มิตรกันด้วยนะอยู่ในเรือนการเงินแล้วก็อีกสามดวง อยู่ในเรือนลาภะโอ้โหนี่ห้าดวงแล้วบวกดาวพุธอีกทับตัวเราหกดวง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ดาวอยู่ในมุมที่ดีมากเหลือแค่ดาวจันทร์แค่นั้นแหละเดี๋ยวเราจะทำคลิปเจาะลึกให้อีกทีหนึ่งก็ติดตามฟังกันได้ว่าพระจันทร์เป็นดาวประจำตัวเราด้วยนะถ้าวันไหนอยู่ในมุมที่ดีนะมันก็กลายเป็นเจ็ดดวงแปดดวงโอ้โหราหูอีกก็อยู่ในภพที่ดีเนี่ยถ้าดาวอยู่ในภพเสียนี่มีแค่ดาวเสาร์นะ และดาวเกตอีกก็ย้ายวันที่สิบสามสิงหาโอ้โหเรียกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะดาวมันดีอ่ะเออจรมาดีเราก็ต้องคิดอย่างนี้นะแล้วเราก็รีบไปลงมือทำนะครับจะประสบความสำเร็จอ่าหรือ แข่งขันอะไรก็มีโอกาสได้รับชัยชนะช่วงนี้โอลิมปิกโอ้โหบอกเลยนะ ถ้าโอลิมปิกนะแล้วใครเกิดราศีลัคนาราศีกรกฎนะไปแข่งมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะโอ้โหบอกอย่างนี้เลยแต่ถ้าเราเป็นคนธรรมดาก็แปลว่าช่วงนี้เราทำอะไรก็ดีเป็นเงินเป็นทองไงรีบทำรีบลุยเลยนะครับนะอยากจะเน้นตรงนี้เลยให้ทุกท่านลงมือทำประสบความสำเร็จแน่นอนมากน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงนะครับ ทีนี้มาการงานกันบ้างชัดเจนการงานคือดาวอังคารอังคารที่ฟังอยู่นี่โคจรเป็นราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองครับโอ้โหงานการนี่มีเข้ามาอย่างต่อเนื่องถ้าใครทำธุรกิจก็จะมีลูกค้าเข้ามาตลอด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 ร่ำรวยถ้าใครทำงานประจำอ่ะก็มีงานมาให้ทำก็เป็นงานที่ดีเป็นงานที่ชอบถูกใจผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์มีผลต่อการขึ้นเงินเดือนในอนาคต และดาวอังคารเนี่ยเดือนนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะที่จะได้ราชาโชคอยู่ถึงวันที่ยี่สิบหกสิงหาคม หลังวันที่ยี่สิบหกสิงหาดาวการงานโคจรเข้าเรือนวินาศบ้านดาวพุธ อันนี้เป็นคู่ศัตรูกันแล้วนะ มันจะต้องแก้ปัญหาต้องหนักต้องเหนื่อย ไปเล่นกับดาวเกตต้องไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์โอ้เหนื่อยครับแต่ ช่วงเวลาที่ฟังอยู่เนี่ยยังไม่ถึงยี่สิบหกสิงหาไงก็รีบทำรีบลุยสิครับจะไปช้าอะไรงานเป็นลาภะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองตกงานได้งานใครทำธุรกิจอยู่รีบขยับขยายเปิดตัว สินค้าอะไรใหม่ๆนะครับจะเป็นช่วงสิบสองสิงหาถึง ยี่สิบหกสิงหานี่แหละมีเวลาตรงนี้เลยขมวดให้แล้ว อย่าไปทำอะไรยี่สิบเจ็ดสิงหา ถึงแม้ดาวการเงินดาวศุกร์จะดูดีนะแต่ว่าดาวการงานเป็นวินาศมันก็ไม่ครบองค์ประชุม นะเพราะฉะนั้นใครทำงานลุยทำธุรกิจลุยขยันทุ่มเท ดาวอังคารอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนี่มันทายเลยครับผู้หลักผู้ใหญ่จะอุปถัมภ์ทำผ่านเทคโนโลยีออนไลน์โซเชียล มีอินโนเวชันมีเขาเรียก creator creative มีความคิดในเรื่องสร้างสรรค์โอ้โหบอกเลยได้เต็มเต็มเนื้อเนื้อเน้นเน้นเฮงปังร่ำรวยอ่าบอกอย่างนี้เลยนะครับตรงนี้ ลุยครับส่วนในเรื่องการเรียนก็ดาวพฤหัสดาวการศึกษาก็โดดเด่นแต่ก็จะมีดาวพุธแหละที่มันจะ เรียนแล้วเข้าใจหรือเปล่าเนี่ยอยู่ที่ดาวพุธดาวพุธตอนนี้พักครับตรงนี้ก็จะอ่องอ่องเออเออหน่อยแต่หลังวันที่สิบสองสิงหาก็กลับมาเป็นปกติ ดีงาม หรืออ่ะเอาง่ายๆยี่สิบสี่กรกฎาคมถึงสิบเอ็ดสิงหาเนี่ยมันจะต้องทบทวนอ่านหลายรอบอ่านหลายครั้งถึงจะเข้าใจหรือต้องไปศึกษาด้วยตัวเองถึงจะเข้าใจต้องไปติวเพิ่มอ่ะพูดอย่างนี้เลยแต่พอหลังสิบสองสิงหาเรียนครั้งเดียวอ่านครั้งเดียวเจออาจารย์ครั้งเดียวเข้าใจหมดแล้วเออทำข้อสอบได้สอบอะไรแข่งขันอะไรถ้าหลังสิบสองสิงหาสอบติดหมดอ่าพูดอย่างนี้เลยนะโดดเด่นแบบสุดๆครับ ความรักกันบ้าง ความรักนี่แหละเป็นเรื่องเดียวที่ดูแล้วเออเบา โลอยู่แบบมีเดียมลงล่างเพราะอะไรเพราะดาวเสาร์ดาวคนรักก็พักองศาเห็นไหมดาวเสาร์พักตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมสิงหายังพักอยู่กันยาก็ยังพักอยู่ เดินหน้านู่นน่ะพฤศจิกาเห็นไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้แล้วเออช่วงนี้จะเพิ่งไป เอาใจไปเล่นมากกับความรัก ถ้าคนโสดนี่จบเลยนะอย่าเพิ่งมีมีแฟนทิพย์ไปก่อนแล้วตอนเนี้ย สองสิงหาอีกศุกร์เล็งเสาร์โอ้โหอันนี้ก็คู่ศัตรูเรื่องความรักดาวคนรักไปเจอคู่ศัตรูจะมีปัญหามีแต่อุปสรรค นะครับอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นๆ นะครับถ้ามีคู่แล้วล่ะอ่าช่วงนี้ความรักก็ไม่ได้ดูอะไรโดดเด่นมากไงก็แปลว่าประคับประคองดูแลเอาใจ service แฟนให้ดีๆหรือแฟนจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือจะมีทะเลาะลิ้นกับฟันกันบ้างก็หนักนิดเบาหน่อยให้อภัยกันก็จะผ่านได้ อ่าหรือพาไปทำบุญหนุนดวงเสริมดวงกันไปอ่าก็จะดีนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้น ความรักเป็นเรื่องเดียวที่ยังไม่ได้โดดเด่นแต่ที่เด่นสุดๆการเงินและการงานรู้ใช่ไหมต้องทำอย่างไรนะครับ ต่อมาในเรื่องครอบครัว Family อ่าอาจารย์ก็ดูดาวศุกร์เจ้าเรือนพันธุเห็นไหมตอนฟังอยู่นี่ก็ทับตัวเราสองสิงหาเข้าเรือนการเงินโอ้โหเรื่องครอบครัวมีแต่เรื่องดีๆแต่ก็ระวังหน่อยเพราะไปเล็งกับดาวเสาร์แต่ก็สั้นๆแป๊บเดียวมันถ้าคิดดีทำดีพูดดีกับครอบครัวเจรจากันดีๆยังไงก็ผ่านได้ดีไม่ดีให้เงินให้ทองให้ตังค์ใครทำ Family Business มีเกณฑ์โดดเด่นนะครับตรงนี้ หรือบางคน กำลังสั่งบ้านจองบ้านซื้อบ้านซื้อรถมาแน่นอนนะครับหลังสองสิงหาไปแล้วได้บ้านได้รถ ที่ถูกใจคันใหญ่เลยนะเพราะโอ้โหอยู่ร่วมดาวอาทิตย์ดูสดใสมีออร่าอ่าเห็นไหม เพราะนั้นภาพรวมมันดีอยู่แล้วเรื่องครอบครัวแต่อย่าไปทำอะไรให้มันไปขัดใจเขาไปพูดไม่ดีแค่นั้นแหละเพราะไปเล็งกับดาวเสาร์แต่ดาวเสาร์ก็พักก็ไม่มีกำลังจะมาเล่นเราอีกนะเออต้องบอกอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมดีมากนะครับเรื่องครอบครัวอ่ามาเรื่องสุขภาพ ก็ดูแล้วแหมดาวดีเยอะแยะมากมายนะครับ มีแค่ดาวเสาร์ นะครับอยู่ในเรือน มรณะอ่าก็จะจะเจ็บป่วยก็กระดูกโรคออฟฟิศซินโดรมกระดูกทับเส้นประสาทฟันอะไรอย่างเงี้ยเออก็ดูแลหน่อยนะครับตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นภาพรวมสุขภาพดูแล้วไม่ได้น่าเป็นห่วงแต่อย่างใดดูแล้วดีผ่านได้เลยอ่าทีนี้มาเลขนำโชคครับถูกกันไปหลายคนแล้วนะ สองแปดเจ็ดเก้าห้าครับขอให้ชาวกรกฎที่ดาวจรมารวยนะครับแล้วก็ลงมือทำก็รวยกันเข้าไปอีกเลยนะครับ อ่าใครฟังมาถึงตรงนี้อย่าลืมครับ กดติดตาม subscribe กดกระดิ่งด้วยนะจะได้ส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนครับมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนกดไลค์เยอะๆคอมเมนต์มาเลยว่าจะลงมือทำอะไรกันบ้างเพราะช่วงนี้ดาวมาดีคอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวอาจารย์จะช่วยตอบให้นะครับตรงนี้แล้วก็แชร์กันเยอะๆยิ่งแชร์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ท่านก็ยิ่งได้บุญบุญก็ส่งเสริมให้ท่านประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยได้นะครับหรือจะกด Super Thanks อ่า Super Thanks ก็คือขอบคุณเริ่มตั้งแต่ สามสิบ บาทถึง หนึ่งพัน บาทได้หมดเลยนะครับยินดีมากอ่าแล้วใครฟังในช่อง TikTok ก็ถ้ามีสินค้าอะไรอยากได้อะไรก็บอกอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ปักปักตะกร้าให้แล้วเดี๋ยวไปกดติดตามหรือจะมาดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาก็ได้ครับทำตามนี้นะรับรองได้ดูอย่างแน่นอนครับบอกนะครับที่อาจารย์ทายไปนะครับเป็นแค่ดาวจรนะครับก็คือในวงกลมสีแดงเท่านั้นนะครับแต่ถ้าอยากให้แม่นยำชัดเจนละเอียดละเอียดนะครับก็ต้องดูดาวในวงกลมสีน้ำเงินนั่นคือดาวตอนเกิดของเราครับอาจารย์เกตเทวาจะดูดาวตอนเกิดสิบดวงดาวจรอีกสิบดวงอีกสิบสองทักษานะครับและอีก
และก็ต้อง
แปด ช่องวันเกิดนะครับมูลเดชศรีกาลกินีครับแล้วก็เลิกเกิดอีกครับมีทลิโทเลิกพัฒโนเลิกเทสาตีเลิกราชาเลิกเนี่ยอีกเก้าเลิกครับเอามาคูณรวมกันเนี่ยมีความเป็นไปได้ในชีวิตเรามากกว่า แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย แบบนะครับหรือว่าเกือบแสนเลยก็ว่าได้แต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่แค่หลักร้อยครับเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นอย่าช้าครับ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้ามาได้เลยครับอาจารย์ full time แล้วนะครับบางคนได้ดูภายในครึ่งชั่วโมงหลังจองมาหรือช้าสุดก็ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเพราะนั้นจองมาได้เลยนะครับตรงนี้และอาจารย์มีเคสรีวิวสั้นๆสองเคสครับเคสแรกครับดูดวงอาจารย์เกตเทวาและประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตเราเป็นอยู่แบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำดีๆอีกเยอะเลยซึ่งถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบครับอาจารย์ไม่รีบอยู่แล้วครับเพราะอาจารย์ full time ครับเต็มที่เลยประทับใจแบบสุดๆเลยค่ะอ่านี่นะครับเคสแรกท่านที่สองครับ ได้เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกแฟนโอนเงินมาให้ก้อนใหญ่เลยค่ะก็คือนอกจากจะดูดวงแล้วนะครับอาจารย์ยังจะดูเลขมงคลสีมงคลรหัสลับรหัสรวยครับเพราะถ้าเป็นอาจารย์ท่านอื่นมีคิดแยกคิดเพิ่มเติมครับอาจารย์อยู่รวมในเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูได้แค่หลักร้อยแต่หาเงินเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเนี่ยเรียกว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มมากๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าช้าครับ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าแล้วจองมาได้เลยนะครับตรงนี้ อ่าแล้วท่านใดนะครับที่มี product มีสินค้ามีผลิตภัณฑ์อยากให้ขายดีเฮงปังรวยมากขึ้นอาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือเรียกว่ามูเกตติ้งครับจะไปดูดวงนอกสถานที่ให้กับลูกค้าที่ซื้อสินค้าของท่านหรือออกอีเวนต์ก่อนก็ได้อย่างในรูปนี้อาจารย์ไปออกบูธงานอีเวนต์ Isuzu Mu X Day มาครับก็ไปบรรยายเรื่องดวงก่อนนะครับแล้วใครที่สั่งรถจองรถนะครับก็จะได้ดูดวงเจาะลึกอาจารย์เกตเทวาโอ้โหวันนั้นมีคนมาจองรถเยอะแยะมากมายนะครับเรียกว่ายอดขายถล่มทลายเลยอ่าเพราะนั้นท่านใดที่มีสินค้าผลิตภัณฑ์อยากเฮงปังร่ำรวยนะครับอาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือจะให้เขียนบทความเรื่องดวงแล้วไปลงในเพจของท่านได้หมดหรือจะมาโฆษณาสินค้ากับอาจารย์เกตเทวาในช่องอาจารย์เกตเทวาได้หมดเลยครับ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้ามาได้เลยนะครับ และช่วงนี้อาจารย์เปิดรับเจ้าภาพฝากดวงแผ่นทอง วี ไอ พี พิธีบูชาเทพพระศิวลีครับ อาจารย์จะนำรูปดวงของท่านไปใส่ในดวงมหายันโภคทรัพย์ในนี้เลยนะครับเพราะช่วงนี้ครับมีดาวอาทิตย์ครองตำแหน่งราชาโชค เทพพระศิวลีก็เป็นเทพแห่งโชคลาภตรงกันอย่างยิ่งครับนอกจากนั้นยังมีดาวพุธดาวอังคารได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและดาวศุกร์ได้ตำแหน่งจุลจักรครับเรียกว่าช่วงนี้มีดาวดีๆหลายดวงนะครับถ้าใครทำบุญช่วงนี้ก็จะเห็นผลได้ไวหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ และอาจารย์ก็จะฝากดวงนะครับไปขอพรพระบารมี พ่อพระศิวลีให้ประทานพรเป็นลูกรักได้ทรัพย์สมบัติบันดาลโชคถูกรางวัลที่หนึ่ง การงานก้าวหน้าหมดหนี้หมดสินขจัดปัดเป่าอุปสรรคค้าขายปังยอดขายสนั่นแก้ปีชงมีวาสนาเงินทองไหลมาเทมามีกินมีใช้ตลอดไปได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร่ำรวยและมีอำนาจครับขั้นตอนการฝากดวงแผ่นทอง วี ไอ พี พระศิวลีง่ายมากครับแค่แอดไลน์ ไอ ดี แอทไซน์เกตเทวาหกห้าหรือถ้าใครมีอยู่แล้วก็ทักมาได้เลยครับว่าฝากดวงพระศิวลีครับแล้วก็บอกวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดมาให้ครบเลยนะครับอาจารย์จะไปผูกดวงใส่ในดวงมหายันโภคทรัพย์และไปทำบุญกับพ่อพระศิวลีครับและโอนบูชาแผ่นดวงแผ่นทองเนี่ย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้นครับ และใครที่มาร่วมบุญกับอาจารย์เกตเทวานะครับก็ขออนุโมทนาสาธุบุญประสบความสำเร็จสมหวังการเงินการงานความรักสุขภาพตลอดปีตลอดไปเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ